ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้เขาเป็นคนไทยเขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอนแม่กล่อมลูกให้หลับตานอนไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการใต้สันติสุขวันนี้ดิฉันลงพื้นที่ออกห่างจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลามานิดหน่อยนะคะมาอยู่ริมริมทะเลของหาดวังหนาวที่นี่ตำบลเล็กๆที่มีอัตลักษณ์การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเรียบง่ายจนสงบแล้วก็มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบสบายๆแต่ที่นี่มีดีค่ะบุคคลกลุ่มหนึ่งค่ะที่นำเอาทักษะความรู้ของตัวเองจัดตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนในครัวเรือนนี่แหละค่ะช่วยกันทำระหว่างพ่อแม่ลูกเครือญาติจนกลายมาเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของตำบลนาทับจนตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาและเคยเห็นกับผ้ามัดย้อมบาติกของตำบลนาทับที่มีชื่อว่ามีดีนาทับบาติกมัดย้อมติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขวันนี้ค่ะ
คนเรานะลูก อยู่ที่ไหนก็ตาย แต่ก่อนจะตายเนี่ย อะไรล่ะ ที่เราจะตอบแทนคุณแผ่นดิน ก็คิดว่าสิ่งที่แม่ให้ประกอบกับ เรารักเราชอบ ด้านนี้ก็เอามาทำตรงนี้ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของผืนแผ่นดินไทย ก็ขอแทนคุณแผ่นดินเกิด คือผืนแผ่นดินไทยด้วยวิชาชีพที่แม่ให้ ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันจันทิมาสุขเมตตาอายุ50ปีเป็นผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมบาติกเพนท์มีดีนาทับค่ะ ก็เลือกเรียนศิลปะตั้งแต่มัธยมต้นคือม.1 จริงๆครอบครัวไม่เห็นด้วยในการที่จะเรียนศิลปะแต่ด้วยความที่เรารักเราชอบ ทางด้านนี้มันมีอิสระทางความคิดแล้วก็สามารถสร้างสรรค์ได้แล้วก็มีรายได้ สร้างรายได้ ด้วยตัวเองได้ตลอดในเรื่องของงานศิลปะ ก็คือเรียนศิลปะจนจบ ระดับปริญญาตรีค่ะ ปริญญาโทศึกษาศาสตร์เพื่อพัฒนาชุมชนเอาสองอย่างนี้ มาพัฒนาให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์มีดี มีดีของเราเนี่ย แรกเริ่มเดิมที มาจากคนสองคน ที่กลับมาอยู่บ้านของตัวเอง มองเห็นว่าสินทรัพย์ทางธรรมชาติ สวยงามมากเลยก็คือทะเลหรือหาดวังหนาวของที่นี่ คิดกันว่าทำยังไงที่จะให้คนอื่นมาเที่ยวนาทับเราบ้าง โดยที่เราไม่ต้องไปเฮ้ยมาสิมาสิแต่กลับกลายเป็นว่าเรามาคิด ในสิ่งที่เรามีอยู่ทำยังไงให้เขามาโดยทำด้วยเขาเรียกว่าความรู้พื้นฐานที่ตัวเองมีก็คือศาสตร์ของความเป็นศิลปะแล้วก็คิดว่า ถ้าเราวาดภาพหนึ่งภาพเราต้องเอาไปโชว์เพื่อน ให้เพื่อนเห็นว่า เราวาดภาพสวย เราทำยังไงให้เราขายงานศิลปะขายได้ทุกวันและใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็เลยกลายเป็นว่าเรามาทำเป็นผ้ามัดย้อม ทุนเดิมก็คือศึกษา ด้านบาติกเนี่ยด้วยส่วนตัวของตัวเอง ไม่มีสถาบันการศึกษาใดที่ สอนเราเรื่องนี้เลยแต่เราเอาศาสตร์ของความเป็นศิลปะมาผสมผสานแล้วก็สร้างสรรค์จากสิ่งที่เราไปเห็นเพื่อนมาเพื่อนทำอะไรเราก็ดูศึกษาด้วยตัวเองมาตลอดจนลองผิดลองถูก เริ่มต้นด้วยเงินประมาณ 2,000 บาท ที่เริ่มต้นทำ จนมาณวันนี้เรามาเป็นมีดี นาทับเมื่อปี 58 ทำด้วยทุน ที่เกิดจาก ส่วนแบ่งจากการเสียชีวิตจากเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนใต้ของแม่ ด้วยเงิน 85,000 บาท คิดว่าจะทำเงินก้อนนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับมรดกที่แม่ทิ้งเอาไว้ให้เรากับ มันสมองที่ท่านทิ้งไว้ให้เพราะสมบัติอย่างอื่นเราไม่ได้รับ สมบัติอย่างอื่นมันเป็นของที่ไม่สามารถนำติดตัวไปได้แต่วิชาความรู้เป็นสิ่งที่แม่ให้เราแล้วก็ติดตัวเราไปตลอด แล้วก็สุดท้ายเราจะใช้วิชาความรู้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ หรือตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเหมือนที่แม่สอนเอาไว้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงก็เลยมาเป็นมีดีนาทับณทุกวันนี้ค่ะ
เมื่อกี้เฟิร์นได้ฟังเรื่องราวของพี่จันไปแล้วรู้สึกทึ่งในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็สิ่งที่พี่จันได้ทำออกมาด้วยฝีมือแล้วก็ด้วยใจเนี่ยให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูณตอนที่พี่จันเริ่มต้นทำขึ้นมาเนี่ย ทำด้วยแรงกายและกำลังใจของคนสองคนหลังจากนั้นนะคะ เรามีกันอยู่สองคนเราจะทำให้ผลิตภัณฑ์มันเยอะขนาดนี้มันหลากหลายอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็ทำไปคิดไปแล้วก็ ดึงพี่ๆน้องๆชวนกันมา บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้ก็คือความอดทน ความอดทนของการทำงานเพราะเรายังไม่มีค่าตอบแทนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันทุกคนก็ทำงานด้วยความตั้งใจและสิ่งที่ทุกคนทำก็คือมันเกิดจากความสุขความสุขที่เกิดจากภายใน ที่มาทำตรงนี้กัน ทำเพื่อบ้านมีดีนาทับ
ชื่อมายังไงคะตอนนั้นคำว่ามีดี
ชื่อ มี M E E คนสองคนมีดีพี่เขาร้องเพลงเพราะ ตัวเองก็มีความรู้ด้านศิลปะ นะคะ ก็คือสิ่งดีๆของเราสองคนอะที่เรามีแล้วก็อยากจะนำสิ่งดีๆของนาทับเนี่ยให้คนอื่นรู้ให้คนอื่นเห็นแต่ทำยังไงจะป่าวประกาศร้องบอกว่ามาเที่ยวสินาทับมีทะเลสวยนะมีผลิตภัณฑ์ดีๆก็ประกาศไม่ได้
เราเห็นแค่นี้
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆก็ออกตลาดวันเสาร์วันอาทิตย์ วันศุกร์ตอนเย็นนี่ไปละ วันเสาร์ก็จะไป
ตลาดคือตลาดนัดเหรอคะ
<laughs> ตลาดนัดด้วย
เป็นอะไรคะผลิตภัณฑ์เสื้อยืดเหรอคะอ๋อ
เป็นเสื้อ เป็นชุดเดรสเป็น เสื้อค้างคาวเป็นมัดย้อมตอนนั้นจะเล่น มัดย้อมอย่างเดียวแบบที่ใส่ หลากสีสันค่ะแบบนี้แรกๆเลย ค่ะเป็นเสื้อยืด
ซึ่งปกติทั่วไปเราก็จะเห็นขายตามท้องตลาดอยู่แบบนั้น
มัดย้อมเนี่ย สีสันของกลุ่มอื่นๆเนี่ยสีสันจะสดมาก สดมากๆเลยจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงไปถ้าเราทำแข่งตลาดกันมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะ เลยฉีกแนวด้วยความที่เราเป็นคนผิวดำ แล้วชอบงานสีคลาสสิก ก็เลย ฉีกแนวออกมาให้มันเป็นสีคลาสสิกสี earth tone ประมาณนี้ก็จะได้กลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ความแตกต่างที่เราเห็นก็คือในเรื่องของเทคนิคการใช้งานเราเลือกใช้แบบไหนบ้างคะ
ก็เริ่มด้วยงานมัดย้อม เริ่มต้นด้วยงานมัดย้อมก่อนมัดย้อมเสร็จก็มา paint มาใส่ลายเกลือ ก็มาใส่ พิมพ์เทียน
ลายเกลือคือลักษณะแบบนี้
นะคะ ลายเกลือคือลักษณะนี้ค่ะ จากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยพอเราเห็นปั๊บก็อ๋ออันนี้ทำจากเกลือค่ะก็จะอ่านงานออกหมดว่าอันนี้ทำจากอะไรทำจากอะไร
แล้วเทคนิคที่เราเลือกใช้อะคะอันไหนที่ภูมิใจมากที่สุดอะคะ
ตอนนี้ก็เป็นการแคลกเทียนค่ะเรื่องของการแคลกเทียน
แคลกนี้ต้องอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านฟัง
คำว่าแคลกเทียนก็คือ เราเอาเทียนเนี่ย มาทาลงบนผ้าทั้งผืนเลย ทั้งผืนเลยนะคะแล้วก็ มาทำให้เทียนมันแตก ครั้งแรก แล้วก็ใส่สีใส่น้ำยาต้มซักปกติเสร็จแล้วมาถ้าชั้นที่2อีกแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้ว่าใหม่แล้วยังมีส่วนที่ใหม่กว่าก็คือชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ค่ะ ค้นพบเจอด้วยความบังเอิญ เรื่องของการทำแล้วเราก็พอเจอปัญหาปั๊บ สภาพปัญหามันจะสร้างให้เราเจออะไรใหม่ๆซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเจออันนี้ก็เกิดจากการที่เรา สถานที่ทำงานเราคับแคบเฟรมเรามีน้อยประกอบกับฝนตกเราไม่สามารถที่จะเอาผ้าออกไปตากข้างนอกได้ก็จำเป็นที่จะต้องลอกเทียนบนโต๊ะจังหวะที่เราลอกเทียนบนโต๊ะแล้วเราพักเอาไว้เพื่อให้เทียนมันเย็นจังหวะที่เราลอกเทียนขึ้นจากพื้นโต๊ะค่ะ มันก็จะเป็นรอยอ้าว เหรออุ้ยโอเคอ่ะ ปั๊บก็ลองทำมาเรื่อยๆจากชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ก็ทำมาตอนนี้ก็ประมาณ10กว่าชิ้น
โอ้โห คือเกิดจากการลองผิดลองถูกและบังเอิญด้วย ความบังเอิญนี่เป็นเรื่องของโชคดีเลยจริงๆใช่ไหมคะ แล้วณปัจจุบันนี้ผลงานของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากกลุ่มอื่นอย่างไรบ้างคะพี่
ไม่มีอะไรที่เหมือนเพื่อน
เช่น
ไม่มีอะไรเลยที่จะไปเหมือนเพื่อนได้ ตัวนี้3 เดือน ทำทั้งหมด5ชั้นใช้เวลาในการทำ3 เดือน
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการทำบาติกมัดย้อมไหมพี่3 เดือนนี้
ไม่
มันไม่ควรทำนานขนาดนั้นแต่ด้วยผืนนี้ที่เราใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดแล้วต้องการความแตกต่างเนี่ยสร้างชิ้นงานอันนี้ขึ้นมาได้อันนี้คือชิ้นแรกๆที่เริ่มทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกบอกว่าแม่ผ้าเสียแล้ว บอกเฮ้ยไม่เสีย ของแม่ไม่มีผ้าเสียลูก
แสดงว่าณปัจจุบันนี้ผ้าของที่นาทับของมีดีนาทับเนี่ย คนทั่วไปรู้จักจากอะไรบ้าง
ปี63เนาะกลางปีก็ชนะเลิศ ประกวดผ้าอัตลักษณ์ ของจังหวัดสงขลาได้ชนะเลิศที่1
โอ้โหอันนั้นพี่ทำส่งเอง
ลูกชายพี่คิด <laughs> พี่ก็ตีโจทย์ให้เขาแล้วก็ให้เขาเป็นคนลงมือทำ ค่ะ ทุกคนยังมีส่วนช่วยในกิจกรรมตรงนี้ทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งชิ้นเนี่ย มีคนคิดมีคนทำเพราะว่างานจะต้องต่อเนื่องกัน คนย้อม คนลงสีคนลงเทียนคนต้มคนซักอย่างเงี้ยค่ะ กระบวนการก็จะไปตามขั้นตอนแล้วแต่ว่าใครจะอยู่หน้าที่ตรงไหนซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยมันเกิดออกมาจากการที่เราได้ทำงานร่วมกัน เป็นขั้นเป็นตอน ก็ เวลามีกิจกรรมอบรมเขาก็จะให้เราพาผ้าต่างๆเหล่านี้ตัวอย่างชิ้นงานเราไปเพื่อให้ดีไซเนอร์หรืออาจารย์ที่มีความรู้ หรือประสบการณ์ด้านนี้เยอะๆพอเอาไปโชว์เนี่ยไปให้เขาดูนะไม่มีอาจารย์ท่านใดมาคอมเมนต์พี่เลยแบบ อ้าวของฉันไม่ดีนึกในใจนะของเราไม่ดีหรอ เอ๊ะทำไมนะไม่เห็นมีใครมาคอมเมนต์งานเราเลย
ค่ะ
มีแต่มายืนดูแล้วก็
ยิ้ม
อมยิ้ม ขออนุญาตถามนะอาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่คอมเมนต์งานพี่เลยพี่นี่มึนตึบ ไม่เห็นมีคอมเมนต์กลับมานอนคิดเอ๊ะหรืองานเรายังพัฒนาไปยังไม่ดี อาจารย์ต่าย ทีละ เป็นดีไซเนอร์ ตัวเล็กๆของเมืองไทยแต่ผลงานกระฉ่อนโลกนะคะท่านก็แบบ พี่หนูไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรของพี่แล้ว โหพี่เล่นมาซะอลังการ1,800,000เลิกคอมเมนต์ทำงานให้ตายอย่างเดียวหลังจากนั้นก็มีดีไซเนอร์อาจารย์ส้มโอที่ทำรถ ให้นางสาวไทยปีไหนจำไม่ได้60หรือเปล่า
ชุดรถตุ๊กตุ๊ก
ชุดรถตุ๊กๆนะคะก็บอกว่าพอเห็นชิ้นงานปั๊บพี่ โอเอาชิ้นนี้ เอาก่อนไม่ถามราคาเลย พี่ชิ้นนี้เท่าไหร่โอเอาแล้วนะ ห้ามให้ใครบอกค่ะ 3,000 พี่ไม่ได้คิดอะไรนะ 3,000 เนี่ยเขาก็บอกโอเค กลับไปอ๋อก่อนกลับพี่แบบนี้อีกหนึ่งชิ้นโอขอแบบนี้อีกหนึ่งชิ้นแต่ขอเข้มกว่านี้นะบอกได้ค่ะ กลับไปกลางคืนรุ่งเช้าก่อนเที่ยงทักมาบอกอีกพี่ขอสปอนเซอร์ให้ นางสาวสงขลาหน่อยที่ประกวดนางสาวไทย พี่ก็ค่ะ ถามกลับไปอีกหนึ่งคำว่าใช้กี่หลาคะ ทั้งที่ในใจรู้ว่าไม่ได้ตังค์นะไม่ได้ตังค์แน่ๆแต่บอกว่าค่ะ
ตอนนั้นพี่คิดอะไรอยู่ตอนที่เขาบอกว่าขอสปอนเซอร์กับผ้าที่เราทำออกมาใช้เวลาไม่น้อยนะพี่
เราให้เขาเป็นผู้ที่เสียสละเยอะกว่าเราแทนคนจังหวัดสงขลาตั้งเยอะแยะมากมายหนึ่งเวลานอนเขาก็ไม่ได้นอนเวลากินเขาก็ไม่ได้กิน แล้วนางงามอะไรไปนั่งมอเตอร์ไซค์นั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเว้นอยู่ในกรุงเทพ นั่นนะคะชีวิตคนประกวดแล้วกว่าจะได้รับก็นั่งคิดนอนคิดไปเรื่อยๆ แต่กลายเป็นว่า เราโชคดี มากๆที่ อาจารย์ส้มโอเลือก มีดีนาทัพ ให้ทำผ้าให้กับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี 63 น้องหยกสุพรรณิกานพรัตน์ ถามว่าสิ่งที่เราได้นอกเหนือจากความภูมิใจก็คือ ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เสียสละเพื่อคนสงขลาเราบ้าง
และนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายมากกว่า ภาพพิมพ์รอยมัดย้อมการเขียนเทียนมากกว่าตรงนี้หลายเท่านะคะหลายร้อยเท่าคุณค่าที่ออกมาจากใจเนี่ยเฟิร์นว่าบางทีเนี่ยเราไปซื้อของเราไปซื้อ กระเป๋าสักใบหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า story เบื้องหลังเนี่ยมันคืออะไรเราก็จะได้แค่มูลค่าของแต่เมื่อไรก็ตามที่เราสามารถถ่ายทอดหรือรับรู้เรื่องราวที่เขาแชร์มาในวันนี้จะทำให้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบเท่าตัวเลยทีเดียววันนี้ขอบคุณพี่จันมากๆเลยที่มาถ่ายทอดเรื่องราวตรงนี้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม จูดุลฮะจูดุลชื่อจริงก็คือนายณัฐพัฒน์ ยีรัมนะครับ เป็นเจ้าของกิจการ มีดีนะครับยกบาติกเทส
<laughs>
ก็ภูมิใจนะครับภูมิใจที่ทำแล้ว มีคนเห็นเนี่ย มีคนเห็นเริ่มเห็นเริ่มอะไรที่ว่ามองเห็นว่าอันเนี้ยสิ่งที่ว่ามันมีประโยชน์ เป็นตัวแทนของตำบลนาทับก่อนนี่คือความภาคภูมิใจ แล้วก็อำเภอจะนะสงขลาแล้วก็ได้ไปที่ว่า ระดับประเทศ คืออย่างน้อยๆได้มองเห็นได้เห็นว่าที่เล็กๆตรงนี้ที่นาทับตรงนี้ที่มีดีนาทับอัญยมบติกเนี่ย ก่อกำเนิดขึ้นมาจากคนสองคน และก็ สามารถที่จะ แพร่กระจาย ให้ชุมชนแล้วก็ ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็ประเทศได้ อันนี้คือ เชิญชวนเลยนะมาศึกษาอะไรได้เลยอันนี้คือเป็นการขับเคลื่อนด้วยตัวของมันเอง แล้วก็อยากให้ชุมชนเนี่ยอยากให้ที่ว่าคนนาทับ เริ่มก่อนนะหรือว่าคนนอกก็แล้วแต่ที่มาเรียนรู้นี่คือจะไม่หวง คือจะไม่หวง ความรู้ไง แค่ที่มาไปต่อยอดได้ สามารถที่จะไป ทำเองได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับสวัสดีครับผมคิวธนกรสุขเมตตาครับอายุ 23 ปีครับก็เป็นทายาทของกลุ่ม ผ้ามัดย้อมบาติกเพนมีดีนาทับครับก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้รับความรู้จากคุณแม่นะครับเป็นไอดอลตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วนะครับ งานของผมเนี่ยถึงแม้ว่า มันจะเป็นภูมิปัญญาที่เป็นแบบดั้งเดิมแต่การ create งานของผมก็คือการ หาความรู้หาแนวงานใหม่ๆรอบตัวเราหาเทรนสีใหม่ๆมาประยุกต์มาปรับใช้กับงาน ที่เป็นงานดั้งเดิมงานภูมิปัญญาดั้งเดิม งานภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราก็คือการทำงานบาติกโดยใช้เทียนเป็นตัวกั้นสีเป็นตัวกำหนดลวดลายครับ ไม่ใช่แค่ ลวดลายที่เป็นลวดลายโบราณแต่เรายังประยุกต์ลวดลายนี้โดยการที่ ให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นครับก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นอีกหนึ่งคนที่มารับหน้าที่ตรงนี้ในการสืบทอดในการเป็นทายาทครับ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจครับ
แม้นี้แหละค่ะผลงานที่มีดีนาทัพได้รังสรรค์ออกมาแรงบันดาลใจจากแสงที่ลอดผ่านต้นไม้ในช่วงพลบค่ำนะคะแล้วก็ตัดเย็บเป็นสูทร่วมสมัยซึ่งทายาทน้องอีคิวเนี่ยสวมใส่แล้วดูภูมิฐานแล้วก็มีเสน่ห์ลงตัวเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครและทั้งหมดนี้คือรายการใต้สันติสุขคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการใต้สันติสุขได้ใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ดิฉันพร้อมกับน้องอีคิวทายาทของมีดีนาทัพค่ะวันนี้ดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ